นี่คือโลกทั้งร้อยดวงนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราดูด้านขวาจะพบว่ามีโลกอยู่หนึ่งร้อยดวงนะครับที่พร้อมนะครับจะชนกับดวงอาทิตย์นะครับมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ทั้งร้อยดวงนะครับจะพุ่งชนนะครับดวงอาทิตย์พร้อมกันมันจะชนพร้อมกันในห้า สี่ สาม เอาเลยครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับวันนี้เราอยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากนะครับเป็นรายการที่เราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวกันใครมีอะไรที่อยากจะให้ผมทำคอมเมนต์กันไปได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากไว้ด้วยถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนไม่ใส่แฮชแท็กมันบ้ามากเนี่ยผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับวันนี้นะครับความบ้าที่ได้รับเลือกเลยฮะจากคุณภูเพชรการ ที เอช Channel นะครับบอกว่าเอาโลกร้อยดวงชนดวงอาทิตย์ครับพี่แฮชแท็กมันบ้ามากเราไม่ได้ทำแบบว่าการชนกันนะครับของดาวที่มันบ้าๆเนี่ยมาเยอะแล้ววันนี้เราย้อนกลับมาทำคอนเทนต์แบบนี้กันบ้างนะครับเราจะได้เห็นความพังพินาศดูกันเพื่อความสะใจล้วนๆนะครับวิชากงวิชาการโยนทิ้งไปนะครับไม่ต้องคิดตามขนาดนั้นนะมาดวงอาทิตย์กับโลกเนี่ยนะมีขนาดที่แตกต่างกันอย่างมหาศาลเลยนะครับที่ได้ว่าดวงอาทิตย์เนี่ยใหญ่กว่าโลกเราเนี่ยเป็นร้อยเท่านะครับถ้าเกิดเราดูขนาดของโลกเราจริงๆเนี่ยเราจะพบว่ามันเป็นแค่เศษฝุ่นนะครับที่อยู่บนจักรวาลของเรานะครับถ้าเกิดจะเทียบนะครับมาตราส่วนเนี่ยนะครับถ้าเกิดโลกเราเนี่ยนะครับมีขนาดเท่าหัวเข็มหมุดนะครับดวงอาทิตย์นะครับจะมีความใหญ่เท่าลูกส้มนั่นเองนั่นคือขนาดที่เราจะพอสังเกตได้จากสิ่งของบนโลกและถ้าเกิดเราเอาโลกนะครับร้อยดวงชนดวงอาทิตย์ล่ะดวงอาทิตย์นะครับจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันผมต้องเสกโลกร้อยดวงก่อนนะครับอันนี้ขอปรับภาพไวๆเพราะว่าใช้เวลานานพอสมควร เอาละครับครบแล้วนะครับนี่คือโลกทั้งร้อยดวงนะครับล้อมรอบดวงอาทิตย์อยู่จะสังเกตได้ว่ามันเป็นเพียงแค่จุดดำๆเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราดูด้านขวาจะพบว่ามีโลกอยู่หนึ่งร้อยดวงนะครับที่ พร้อมนะครับจะชนกับ ดวงอาทิตย์นะครับมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเราต้องปรับเวลาช้าๆก่อน ช้าๆช้าๆเลย แล้วเราก็เริ่ม กดอ่าเพ เพ เอาละฮะท่านผู้ชมว่าเรามาดูกันว่าผลของมันจะเป็นยังไงค่อยๆเร่งค่อยๆเร่ง ตอนนี้นะครับโลกก็เริ่มขยับแล้วนะครับ ทั้งร้อยดวงนะครับจะพุ่งชนนะครับดวงอาทิตย์พร้อมกัน โอ้โหนี่คือ นี่คือความยิ่งใหญ่เลยครับที่เราจะกำลังจะได้เห็นกันเราต้องค่อยๆสโลว์มัน มันนะครับเป็นเพียงแค่แบบเหมือนแบบเศษฝุ่นดวงเล็กๆกำลังจะพุ่งชนดวงอาทิตย์อะคิดว่าดวงอาทิตย์เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดโดนไอ้พวกนี้ชนกันแบบว่าร้อยดวงพร้อมกันนะนะ น่าสนใจมากเลย กำลังพุ่งเข้าชนทีละนิดฮะ มันจะชนพร้อมกันได้ห้าสี่สามสองหนึ่งเรียบร้อยฮะชนแล้วฮะ ตัวนี้ดวงอาทิตย์นะครับเปล่งแสงออกมาอย่างมหาศาลนะครับ แบบแสงแสบตาเลยนะครับ เราค่อยๆเร่งความเร็วมัน จะพบว่า เรามองไม่เห็นพื้นผิวเลยนะการชนเพราะว่าร้อยดวงชนพร้อมกันนะ ความร้อนขึ้นไหมเนี่ย ความร้อนเท่าเดิมนะแล้วก็ขนาดนะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่เรียกได้ว่าโลกร้อยดวงเนี่ยนะครับกลายไปเป็นเชื้อเพลิงของดวงอาทิตย์เฉยๆเลยสีไม่เปลี่ยนด้วยนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยดูจาก status ด้านขวานะครับแค่ดูเหมือนว่าจะมีความสว่างมากขึ้นนะถ้าเกิดเราเทียบกับดวงอาทิตย์ดวงเดิมเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะ เหมือนเดิมเลยดีกว่าเลยครับขนาดยังเท่าเดิมเลยสรุปว่าโลกร้อยดวงเนี่ยไม่สามารถทำอะไรดวงอาทิตย์ได้เลยนะครับเพราะว่าดวงมันเล็กกว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยยังมหาศาลและดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างต่อไปในจักรวาลนะครับเอาละท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกัน ใครที่ชื่นชอบการทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวเนี่ยสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในช่องของเราก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอกันไปด้วยนะเพื่ออยากจะให้ผมทำอะไรนะฮะนี่ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับรายการ Universe Sandbox วันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีจ้า